วันนี้วันที่ สิบห้า ตุลาปี สองสอง นะคะ เรามาแคมปิ้งกันที่ป่าเราค่ะ มาดูกันนะคะว่ามีใครอยู่ จะเอ๋เบอร์บ้า เบอร์บ้าจะออกมาไหม เอเจ เจครับ
Yeah.
เป็นไงบ้าง
Back. To do to do how to kill One Punch Man in what do you call it?
เบอร์บ้าจะออก ไหม
One Punch Man.
ออกเหรอ โอเค เบอร์บ้าออกมาแล้ว เบอร์บ้าจะเดินไปไหน เอเจออกมาไหมครับ เอเจ ฮัลโหล นี้เรามานอนที่ป่าเรานะคะ บ๊าบ้าจะเดินไปไหนอ่ะ เจอเจออะไรครับ
To you inside.
อืม รังมดเหรอ มดเยอะไหมน่ากลัวไหม ไปเดินไปดูน้ำกัน
ไม่จะทำอะไรหมด
นี่ เดินลงไปดูน้ำกัน เดี๋ยวเดินไปตรง แม่น้ำกัน เป็น Snake River นะคะ บ้าบ้าก็มาเหรอ
ของมันเลอะเทอะอย่างเงี้ยลม
นั่นน่ะ นั่นน่ะ สีส้มอ่ะ
Wait, they
อะไรอ่ะ
they hit silver.
ฮะ
Wow, down
น่ะค่ะ
No silver.
ที่เราเดินมาจากบนเนินนั้นนะคะ เป็นไงเบอร์บ้าเหนื่อยไหมเบอร์บ้าเดินมาดูแม่น้ำเก้าอี้ที่เราทำเองนะคะ ตรงนั้นเป็นเกาะเกาะตรง Snake River นะคะหรือว่าแม่น้ำงูอ้าวเบอร์บ้าไปไหนอ๋อนี่
I broke actually some rocks.
เจทำอะไร
I broke ro- some rocks.
อืมเจหาอะไรครับ
She had diamonds.
หาเพชรเหรอ จะจุงเบอร์บ้าเหรอครับ
I hate butterfly.
จุงดีๆระวังอ้าวหลุดไปแล้วเจทำดีๆทำดีๆ
Spider-Man, Spider-Man, dog, dude, good, good, dude. It's a rock.
เบอร์บ้าจะไปหา พ่อ
I hate nature. A super smooth rock that I have.
นี่ทางลงน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นที่ที่กวางชอบมาอยู่กันค่ะ
Oh, it's so smooth.
อื
I can't even.
ม
I can't even not slip on it.
อืม
Spot. Not budget.
อ้าวเจ๊บ้าบ้าเออพ่อไปไหนแล้ว เจ๊หาอะไรเนี่ยหืหาอะไรครับ
ฮะฮะเอาหินครับหินพิเศษครับเห็นไม่ได้ครับ
อืม
แต่มีมีเพชร
เห็นไม่ได้เลย หาไม่เจอเหรอ
ฮะไม่ดูลูก
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นเพราะเพชรเล็กมากแต่มันพิเศษ
อย่าเสียงดังไปเร็ว ขอขึ้นมาเร็ว
แม่ขอช่วย ดูดูดู
เจออะไร เจออะไรครับ
แม่ดู อันนี้สีเขียว
อืม นี่เราเจอหินอะไรมีสีชมพู เราจะขุดออกมานะคะ มันคืออะไรอ่ะ อืมเจอว่ามันคืออะไรครับ
ไม่รู้ครับอันนี้จะเห็นนี้มาก่อนครับ
มาขุดกัน
แต่
ขุดออกมา
แต่จะอันนี้เยอะ อันนี้อมเยอะมาก
มาขุดออกมาค่ะ
มีสี สีสีชมพูเยอะ
อยู่ในคลองกันทำไมคะเนี่ย อันนั้นคือที่เรานะคะ ที่เรามาแคมป์ บ๊ายบายตัวนู้น หาอะไรกันนะเจ
Uh, not
หาหินในนี้เหรอ
Chip and James Bond.
นี่มันเป็นคลองนะคะ
Chip and James Bond.
แต่ตอนนี้น้ำแห้งแล้วค่ะ
Chip and A J Bond.
ไม่มีเลยอะมีแต่หอยเน่าๆเฮ้ยระวัง ไม่ได้ขึ้น
เจมาแคมปิ้งเนี่ยทำอะไรอ่ะ นี่ที่นอนนะคะ บ๊าบ้า บ๊าบ้าทำอะไร บ๊าบ้านั่งดูวิวเหรอ ไหนวิวบ๊าบ้า
Uh, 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 uh.
มีเตา ไมโครเวฟค่ะ ตู้เย็น นี่ห้องน้ำค่ะ มีฝักบัว อ่า มีส้วมนะคะ นี่เป็น รถบ้านของเราค่ะ มีโต๊ะทานข้าวนะคะ โซฟา เอเจ มาแคมป์นะ ออกไปข้างนอกกันแล้ว
ไม่
ตีแบดเปล่า อยู่บาบาสิบาบายังนั่งดูวิวเลย
ไม่ได้แมงมุมนี้มีเด็ก
ตอนนี้เกือบทุ่มหนึ่งนะคะ จุด แคมป์ไฟใหญ่มากค่ะ พระอาทิตย์ตกตรงนู้นนะคะ ตรงแม่น้ำ เป็นไงครับเจ ผิงไฟเหรอ หนาวไหม ต้องไปเอามัชเมลโล่มาย่างไหม
อือฮึ
หมุนทำไมอ่ะ
มันมึนลงก็เลยตอนตอน พี่พี่ยังไปไหนนะ
Oh, it has smoke! It has smoke! Smoke stick! Look! Smoke stick!
นี่ตอน ห้าทุ่มแล้วนะคะ เราจะนอนกันแล้ว เตียงเล่น iPad อยู่ บ้าบ้านอนตัวไหน นี่นะคะ ที่นอน แต่โต๊ะทานข้าวกลายเป็นที่นอนนะคะ เตรียมตัวนอนกันได้ห้าทุ่ม Good night AJ
Oh, okay. I'm gonna touch the antenna so it can see me.
เจอ ตัวอะไรครับเจ
Hi. Hi, little, little. Ah! I touched his booty.
ขาหักขา
Oh no. I'm gonna touch his booty.
ตัวอะไรครับเจ
Booty boo. I been I studied this before.
อืม
It's called a katydid.
เป็นตั๊กแตนหรือเปล่า
The uh-huh. My อันนี้เป็น katydid. อันนี้ related to a grasshopper.
อืม
อันนี้อันนี้เรียกเป็น katydid.
ก็นั่นแหละเป็นตั๊กแตนอย่างหนึ่งป่ะ
Mm-hmm.